โค้ชจรัลดีใจคิดไม่ผิดจับ เนยกอไก่นอหนูกอไก่พอพารอเรืออดีตตัวตีมาเล่นตัวเซตจนได้มาเล่นกับปลื้มจิต มริกากนิกา วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นัดที่สองสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคชนะนครนนท์ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบแปด เก็บชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่สอง ล่าสุดโค้ชจรัลเนียมทับทิมออกเปิดเผยว่ารู้สึกภูมิใจที่ตัดสินใจเปลี่ยน น้องเนยกนกพรแสงทองจากตัวตีมาเล่นตัวเซตต้นม หนึ่ง จนกลายเป็นเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีและสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค และไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเซต ให้สองตำนานทีมชาติไทย ยุคเจ็ดเซียนอย่าง นอง ปลื้มจิตถินขาว และปูมริกากันทองตี โค้ชจรัลเล่าว่าไม่ผิดหวังที่เปลี่ยน น้องเนย จากตัวตีมาเล่นตำแหน่งเซตเตอร์กว่าจะมีวันนี้น้อง ต้องเจออะไรกันมามากมายใครจะคิดว่าวันนี้ น้องเนย จะมาเซต ให้พี่หน่องพี่ปูพี่เล็ก กนิกาทิพโชติตีบอลและที่สำคัญได้เล่นทีมเดียวกันสู้ๆนะลูกพ่อรัน นัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส เวลา สิบห้านาฬิกา